เมืองโบราณแห่งนี้มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ถึง 9 ตารางกิโลเมตร ภายในยังมีสิ่งก่อสร้างมากมาย แต่ที่รู้จักกันดีทั่วโลกก็คือปราสาทบายน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของเมือง และถือเป็นต้นแบบของศิลปะแบบบายนอันเลื่องลือ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงปกครองอาณาจักรเขมร ระหว่างปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ซึ่งนับเป็นยุคของความรุ่งเรืองสุดขีด การเลือกนับถือพุทธศาสนานิกายแบบผสมที่เรียกว่าวัชรยานตันตระ ทำให้พระองค์ทรงเป็นทั้งพระโพธิสัตว์ผู้ที่มีอานุภาพทางธรรม และกษัตริย์เทวราชาผู้ทรงแสนยานุภาพในทางโลกไปพร้อมกัน